คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เวลานี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ เราดูพลังงานไพ่กันนะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คนที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ เป็นคลิปโดยรวมนะ เวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกัน เป็นคลิปแรนดอม 5 ใบนะ คนคนนี้ของคุณที่มีประเด็นต่อกัน ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อนใต้สำรับ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ คนคนนี้ของคุณ ที่ผ่านมา มีการทะเลาะกัน มีการไม่เข้าใจกันอย่างมากมาย The Tower คุณสองคนมีการทะเลาะกัน ต่างคนต่างไม่ยอมกัน จนมีประเด็นต่อกันจนถึงทุกวันนี้ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เวลานี้ The Tower เวลานี้คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขารู้สึกดีกับคุณนะ จากการที่เดินออกจากกันมา จากการที่ห่างกันมา เวลานี้เขารู้สึกดีกับคุณมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขารู้สึกดีกับคุณนะ เวลานี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ เวลานี้ คนที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกดีกับคุณ พลังงานไพ่ดีมากๆ บางครั้งบางเวลาเขามีความลังเลเกิดขึ้น เขามีความสองจิตสองใจ คนคนนี้ บางครั้งเขาตัดสินใจไม่ถูก บางครั้งมีความลังเล สองจิตสองใจจะทำอย่างไรต่อไปนี้ เขาคิดเยอะ เขาคิดมาก เขามีความลังเล ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แต่เขา ไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้เขาไม่เคยลืมคุณ คุณอยู่ในใจเขาเสมอ เขาเอาคุณออกจากหัวเขาไม่ได้ เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกดีกับคุณ คุณอยู่ในใจเขาเสมอ ชาวธาตุดินประสบการณ์มังกร เขารู้สึกดีกับคุณ เขาเก็บคุณไว้ในใจ เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะ เขารอคอยวันเวลาวันนั้นที่มาถึง เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้เขารอคอยวันเวลา ชาวธาตุดินประสบการณ์มังกร เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคนที่มีประเด็นต่อกันเวลานี้เขาอยากกลับเดินทางมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณเขารู้สึกดีกับคุณมากๆเขาส่องคุณเขาคิดถึงคุณนะเวลานี้คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณเขาคิดถึงคุณมากมายถึงแม้บางครั้งบางเวลาเขามีความคิดวนไปวนมาแต่เขาก็รักคุณเขาคิดถึงคุณ The High Priestess คุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่าเขารักคุณเขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณเขาคิดถึงคุณมากๆชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ในที่สุดเขาจะเดินทางหาคุณเขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณเขาคิดถึงคุณมากๆ